ราศีพฤษภ งานดีมีความก้าวหน้า การเงินต้องรอบคอบ ความรักทรงตัว สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ในช่วงวันที่ 20 ถึง 26 มีนาคม 2566 ครับ ของชาวลัคนา ราศีพฤษภครับ ส่วนท่านใดไม่ทราบเวลาเกิดก็ดูที่ช่วงวันเกิดนะครับ ก็คือวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายนโดยประมาณครับ สัปดาห์นี้จะมาพยากรณ์อยู่ 4 เรื่องนะครับ เรื่องของดาววาสนา การงาน การเงิน และความรักครับ ช่วงแรกเรามาดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ คุณมีดาวพระศุกร์นะครับ เป็นดาวประจำตัว ดาวเจ้าเรือนตนุ และก็ถือว่าเป็นดาววาสนาของคุณนะครับ สัปดาห์นี้ดาวพระศุกร์ไม่ได้ย้ายนะครับ ยังสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะว่าตำแหน่งดวงเป็นประก็แปลว่าอ่อนแอ หรือแปลว่าเป็นของผู้อื่นนะครับ ไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นช่วงนี้คุณอาจมี เรื่องให้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับผู้อื่นนะ ถ้าแปลความหมายได้ก็คือมีรายจ่ายนะครับ เกี่ยวกับผู้อื่นด้วย คำว่าวินาศยังหมายถึงความเดือดร้อน ความสิ้นเปลืองครับ หรือการมีเหตุการณ์ต้องไปเกี่ยวข้องกับการช่วยผู้อื่นนะครับ ในการแก้ไขปัญหา ทางนี้ดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณด้วย ก็แปลว่า อุปสรรคปัญหาต่างๆ มันก็เบาบางลงนะครับ เพราะว่าไปตกที่เรือนวินาศ งานที่เคยติดขัดล่าช้า การใช้ชีวิตปกติประจำวันนะครับ ที่เคยมีปัญหาอยู่ก็มีเกณฑ์แก้ไขผ่านไปได้นะครับ รวมถึงคำว่าอริยังหมายถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับ การแข่งขันโรคภัยไข้เจ็บก็มีเกณฑ์เบาบางลดน้อยถอยลงนะครับ เพราะว่าตกที่เรือนวินาศไปแล้ว ทั้งนี้ในช่วง สัปดาห์นี้นะครับ ก็มีดาวมฤตยูนะครับอยู่ที่เรือน ตัวคุณเองนะครับ เรือนตนุ กุมลัคนาดังนั้น ดาวมฤตยูก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นจุดหักเหจุดเปลี่ยนขึ้นอยู่กับว่าสถิตอยู่ที่เรือนอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็สถิตอยู่ที่ตัวคุณเองดังนั้น ก็มีเหตุบางเรื่องนะ เป็นเรื่องที่ ไม่คาดคิด เป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับ ก็ขอให้คุณอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณยังคงเข้มแข็งอยู่นะครับ เพราะคำว่าอริอยู่ที่วินาศก็หมายถึงความเดือดร้อน ความ ที่ไม่สบายใจอุปสรรคปัญหาเนี่ยได้วินาศไปแล้วนะครับ ดังนั้นต้องบอกว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในการเริ่มต้นในการ รีเซ็ตชีวิตบางอย่างเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดวงการงานกันต่อนะครับ ดวงการงานนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภใน ดวงสัปดาห์นี้นะครับ ก็ดูที่ดาวพระราหูนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานคุณ ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ แต่เป็นดวงเทวีโชคดังนั้น ก็ยังหมายถึง เป็นความหมายในทางให้ดีในทางให้คุณนะครับ งานเนี่ยแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา แต่อย่างน้อยเทวีโชคครับ มีผู้นิยม มีผู้ให้การช่วยเหลือ มีผู้หลักผู้ใหญ่เห็น ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ช่วยเหลือกันอยู่ ส่วนผู้ที่ทำการค้าธุรกิจส่วนตัวร้านค้าเนี่ยก็จะมีลูกค้านะครับ โดยเฉพาะลูกค้าประจำเนี่ยมาสนับสนุนช่วยเหลืออุดหนุนคุณอยู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของลาภผลด้วยนะครับ ลาภผลก็คือผลตอบแทนจากการทำงาน ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ประจำตัวของคุณก็ยังเป็นเกษตราธิบดีโยกหลังอยู่นะครับ งานแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะครับ แต่ผลตอบแทนจากการทำงานนะครับ ได้ดีได้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ถ้าใครคิดมองหาเรื่องของงานใหม่นะครับ ดูดาวพระพุธนะครับ เจริญปุตตะ ช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนลาภะเป็นนิจนะครับ ดังนั้นงานใหม่ช่วงนี้ก็ถ้าเริ่มต้นก็อาจมีอุปสรรคปัญหานะครับ อยู่ที่เรือนลาภะก็อาจไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีเท่าที่ควรนะครับ ใครที่คิดมองหาจังหวะในการ เพิ่มช่องทางการตลาดในการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สินค้าและบริการใหม่นะครับ หรือรวมถึงการ ขยายสาขาหรือเปิดสาขาใหม่ในช่วงนี้เป็นไปได้ก็ดูจังหวะแล้วก็ชะลอไว้ก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่าดาวเจริญปุตตะเป็นนิจนะครับ นิจแปลว่า ดาวมีกำลังต่ำหรือว่าแปลว่า เสื่อมผลนะครับ ก็แนะนำให้ชะลอไว้ก่อนรอจังหวะที่ดาวย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วง ปลายเดือนนี้ก็คือ 30 มีนาคมครับ ต่อมาดูดาวพระเสาร์นะครับ ดาวเจริญสุภาของคุณในช่วงนี้ตลอด 2 ปีนี้นะครับ สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะ ดังนั้น การงานของคุณโดยรวมตลอด 2 ปีนี้เนี่ยจะได้เกี่ยวข้อง กับผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงมีความก้าวหน้านะครับ สุภาพหมายถึงความสุข หมายถึงความสุขสมหวัง หวังอะไรก็มีโอกาส ประสบความสำเร็จนะครับ สมหวังสูงนะครับ รวมถึงสุภาพยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มาหนุนนำคุณอยู่นะครับ ตลอด 2 ปีครึ่งนี้ต้องบอกว่าดวงการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภโดยรวมยังไงก็ โดดเด่นและมีความก้าวหน้าครับ ทางนี้เรามาดูที่ดาวพระจันทร์นะครับ ดาวเจ้าเรือนสหชะหรือเรือนการสังคม การติดต่อการเข้ากับคนส่วนมากนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็ย้ายราศีถึง 4 ราศีนะครับ ก็คือย้าย 4 ครั้งนะครับ วันที่ 19 ถึง 20 มีนาคมครับ ดาวพระจันทร์เจ้าเรือนสหชะของคุณสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะนะครับ ตำแหน่งเข้มแข็ง ต้องบอกว่าเป็นทั้งอุดมเกณฑ์แล้วก็เป็นองค์เกณฑ์นะครับ ดาวมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นการติดต่อประสานงาน การทำงานกับคนหมู่มาก งานเอกสารงาน หนังสือการประชาสัมพันธ์ของคุณในวันที่ 19-20 มีนาคมนี้จะโดดเด่นมากที่สุดเป็นพิเศษนะครับ ในรอบเดือนนะครับ สามารถใช้เป็นวัน ดีวันฤกษ์มงคลของคุณ เฉพาะตัวคุณเองนะครับ ในการเสนองานเสนอผลงานโครงการนะมีโอกาสได้รับการอนุมัติจากหัวหน้าเจ้านาย รวมถึงถ้าเป็นการเสนอสินค้าและบริการก็มีโอกาส ได้รับจากคู่ค้าคู่สัญญานะครับ ในการเจรจาและดีลงาน สำเร็จได้ง่ายนะครับ ต่อมาวันที่ 21 ถึง 22 มีนาคมครับ ดาวพระจันทร์จะสถิตอยู่ที่ลาภะครับ เช่นกันนะครับ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นปฐมเกณฑ์ด้วยดังนั้น ก็เป็นวันดีวันมงคลเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะหย่อนกว่าในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 19 ถึง 20 นิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถใช้ได้นะครับ 21 ถึง 22 มีนาคมครับ ก็บอกว่า จะมีโชคความสำเร็จรออยู่นะครับ รวมถึงเป็นลาภผลด้วยในการเจรจาการดีลงาน การออกงานการค้าการขายได้ด้วยนะครับ ต่อมา 23 มีนาคมครับถึง 24 ดาวพระจันทร์นะครับ เจ้าเรือนสหชาติสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ แต่เป็นตำแหน่ง มหาจักรแล้วก็อุจจาวิราชดังนั้น ช่วงนี้ดาวพระจันทร์ก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับแต่การสถิตอยู่ที่เรือนวินาศก็ยังหมายถึงอาจจะมีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างแต่ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับการเจรจาสัญญาใดๆแล้วก็มีโอกาสสำเร็จสูงได้รับผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าเช่นกันนะครับ และก็วันที่ 25 26 มีนาคมครับดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่เรือนตัวคุณเองนะครับตำแหน่งเป็นมหาอุด ดาวมีความเข้มแข็งนะครับตำแหน่งเป็นอุดและมหาอุดครับ ซึ่งก็คุณก็จะมีเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมสูงเป็นพิเศษนะครับเพราะดาวเป็นอุดแล้วก็สถิตอยู่ที่ตัวคุณเองครับ ก็สามารถใช้ในการทำธุรกิจการค้าการขายได้ดีนะครับงานอะไรที่ต้องใช้การตัดสินใจสำคัญ ในการเจรจาดีลงานใหญ่ๆเนี่ยสามารถใช้วันที่ 25 26 มีนาคมได้เลยนะครับสรุปโดยรวมก็คือทั้งสัปดาห์นะครับค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้า เลือกได้ก็คือ 20 19 20 แล้วก็ 25 26 มีนาคมครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณมีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินในสัปดาห์นี้ ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนลาภะแต่ดวงเป็นนิจนะครับดังนั้น การเงินบอกว่าการเงินเนี่ยยังดีมีลาภผลนะครับ มีโชคมีดวงโดดเด่นเรื่องของการหาเงินการหารายได้เนี่ยได้มาแน่นอนนะครับแต่ดวงเป็นนิจแปลว่าเสื่อมผลหรือตกต่ำดังนั้นถ้าได้มาแล้วมักส่วนใหญ่มักจะเป็นทุกขลาภนะครับถ้าได้ลาภผลเป็นการเงินหรือการหารายได้ที่ ได้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยมีโอกาสได้สูงอยู่แล้วนะครับเพราะสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเนี่ยเพียงแต่สถิตอยู่ที่ตำแหน่งของดาวพระพุธเนี่ยเป็นนิจดังนั้น ได้เงินมาก็มีโอกาสต้องจ่ายออกไปนะครับบอกว่ามีรอยรั่วนะครับจากอันใดนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ดาวพระศุกร์อีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็สถิตอยู่ที่เรือนวินาศของคุณเช่นกันนะครับเป็นประ แปลว่าไม่ต่อเนื่องการเงินเงินสดการบริหารจัดการเงินสด สถานะทางการเงิน ที่สภาพคล่องสูงเนี่ยมีเป็นประก็แปลว่าเป็นของผู้อื่นได้ด้วยดังนั้น เดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีนะเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระดังนั้น การเงินส่วนหนึ่งต้องบอกว่าต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับคู่ครองกับคนรักกับแฟนแน่นอนนะครับ เป็นรายจ่ายที่จะบอกว่าเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับผู้ที่มีแฟนมีครอบครัวเนาะแต่อาจจะเป็นมากนิดนึงนะครับสำหรับในช่วงสัปดาห์นี้ครับเพราะดาวพระอังคารมาสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินนะครับดาวคู่ครองดังนั้นการเงินการหารายได้ของคุณโดยรวมหารายได้ได้ดีแน่นอนนะครับมีโชคลาภเป็นการเงินด้วยแต่มีรายจ่ายอย่างแน่นอนครับดาวศุกร์สัมพันธ์เจ้าเรือนวินาศนะอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับดาวศุกร์ของกินของใช้เสื้อผ้า หน้าผมเครื่องสำอางด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนาะมีคู่ครองนะครับ มีเรื่องของการมาช่วยใช้เงินนิดนึงก็ไม่เป็นปัญหานะครับแต่สำหรับ ผู้ที่ยังโสดเนี่ยต้องบอกว่าการเงินต้องรักตัวเองให้มากนะครับไม่งั้นจะมีรายจ่าย เกี่ยวกับความรักนะครับ ก็อาจจะเป็นความรักที่ ระมัดระวังนิดนึงครับอาจจะ บอกลอกหรือมาหลอก โอนเงินกันนะครับถ้าใครที่ ยังคุยกันอยู่ทาง ออนไลน์ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจมีเรื่องของการถูกหลอกหรือถูกโกงนะครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ดูดาวพระอังคารนะครับ ช่วงนี้ดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่เรือนกดุมภะนะครับเนี่ยสัมพันธ์กับการเงินนะครับ แต่จะเข้มแข็งแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์ดาวแห่งความรักและเสน่ห์ช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ แต่เป็นประก็แปลว่ามีรายจ่ายฟุ่มเฟือยรออยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับผู้อื่นได้ด้วยนะครับรวมถึง ของกินของใช้ด้วยดังนั้นสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่า ความรักช่วงนี้ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ ยังเกี่ยวข้องกับการกินการใช้ยังดูแลหัวใจกันดีอยู่นะครับ ขอว่าต้องมีเงินนะสนับสนุนกันนิดนึงนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดก็เป็นไม่ได้แนะนำเลยนะครับว่ารักตัวเองให้มากก็ดีที่สุดแล้วนะครับช่วงนี้ถ้า คบหาดูใจกันก็ห่างๆนะพยายามรักตัวเองเป็นหลักครับ แต่ถ้ามารีบตกลงปรงใจกันแล้วเนี่ยบอกว่ามีเกณฑ์ความรักก็อาจจะเป็นความรักในเชิงหลอกลวงกันได้นะครับ เพราะว่าดาวสถิตอยู่กับดาวพระราหูด้วยนะครับ ดาวพระศุกร์ช่วงนี้ตกเรือนวินาศของคุณอีกนะ นอกจากจะถูกหลอกแล้วยังมาถูกโกงเงินอีกเรือนวินาศยังหมายถึงเรื่องของความเดือดร้อนความสิ้นเปลืองด้วยนะครับ เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ความรักโดยรวม ก็อย่างที่บอกนะครับ การงานครับโดดดีโดดเด่นแน่นอนนะครับ ของคุณ ดีโดดเด่นมีความก้าวหน้าแน่นอน มีผลตอบแทนจากการทำงานที่ดีที่คุ้มค่าครับ การเงินหารายได้ได้ดีอยู่ครับ แต่อาจมีรายจ่ายแฝงนะครับ ซึ่งสัมพันธ์กับดวงความรักครับความรักก็ยังทรงตัวสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะครับ ก็ดูแลเอาใจใส่กันพิเศษนิดนึงนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสด รักตัวเองให้มากครับ ท้ายนี้ก็ผมขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพฤษภพิมพ์คำว่าพฤษภดวงดีมีทรัพย์ และขอให้คุณดวงดีมีทรัพย์ ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ